ขบวน 985 นะครับกำลังจะเข้าจอดที่สถานีโพธารามนะครับ ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ 4225 รุ่น AHK นะครับ วันนี้พ่วงตู้บบหมาด้วยนะครับ บบหสีใหม่นะครับแดงขาวเขียวนะครับ โอ้วันนี้ยาวเลยนะครับ สินค้าเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ตุ๊กตานะครับไปสุราษฎร์ธานีนะครับ